สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน
ก็สำหรับ ปีใหม่ไทยในปีนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบห้าหรือเปล่า หกสิบห้าป่ะป้าแตน อ่ะหกห้านะครับ หกห้านึกว่าหกหกแล้วนะครับ <laughs> เวลามันไปไว <laughs> นะครับ ก็ ปีใหม่ไทยนี้นะครับ ก็ ขออโหสิกรรม นะครับ ขออโหสิกรรม ให้กับทุก ทุกๆนะครับ ทุกๆสัมภเวสี นะครับ แล้วก็ เปรตทุกตัวนะครับ ที่ เคยมา แขวะนะครับ มาผ่านนะครับ ครอบครัวของลุงและป้านะครับ ก็ ขอโอกาสปีใหม่นี้นะครับ อโหสิกรรมให้กับ เปรตและสัมภเวสีทุกตัวนะครับ ที่นำเรื่องราวนะครับของลุงกับป้า ไปใช้ในทางที่ ไม่เหมาะ ไม่ควรนะครับ ลุงป้าเองก็ คง อโหสิกรรมให้นะครับ เราก็จะไม่ไปจองล้าง จองเวรจองกรรม ให้มากความนะครับ
และได้มีการโพสต์ข้อความว่า เพิ่งรู้ว่าติดโควิดแล้ว ความจำเสื่อม ว่าแต่พอเปิดปากปุ๊บ ก็เสียดสี ทำบาปทันที กลัวพวกไพร่สมุน ไม่มีคอนเทนต์สินะ เดี๋ยวก็ดูกัน พรึบพรับ ด่วนบ้าง เดือดบ้าง โคตรช็อก น้ำตาจะไหล ลุงให้อภัย เปรตสัมภเวสีแต่คลิปนี้ ชี้ให้เห็นจุดอ่อนของชัยพลว่า อยู่ใต้ชายสิ้น แตนตัวร้ายตัวจริง ไม่ใช่ชัยพล ชัยพล ก็คนน่ารังเกียจที่กลางเกินปัญญา แต่ร้ายลึกคือ เมียชัยพล ที่กุมบังเหียนทุกอย่างในมือ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แล้วคำว่าเปรตกับสัมภเวสีใช่การแขวะไหม นี่แหละคำว่าเจริญปัญญาไม่มี สั่งเสียซะ ต่างคนต่างกรรม ความลับไว้ให้กัน เลยไม่กล้า ฮือหือ สักตัว มึงสองตัวผัวเมีย นี่ช่างเหมาะสมกันจริงๆ ในปากมีแต่ขี้กับหมา บ่นคำพูดเหมือนกันเป๊ะ หน้าตาอิดโรย ไม่สดชื่นเลยนะ ไม่แปลกใจเลยที่มีแต่คนเกลียดทั่วประเทศ ไม่น่ารักเลย ปีใหม่ไทย ไม่แขวะกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ต่างอาศัยกัน อาศัยให้สร้างเรื่อง คนนั้นก็อาศัยสิงเขาเพื่อเงิน จะตายแล้วใช่ไหม กุนซือตัวจริง ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกจำเลยนี่ อยู่นิ่งๆ ไม่เป็นเลยนะ จิตใจฟุ้งซ่าน คิดว่าคนอื่นคอยกลั่นแกล้ง ตน ว่าพวกตน น่าเหนื่อยนะ หลักคิดง่ายๆ คนโกหก มันมักจะขัด พูดขัดในตัวมันเอง คนดีคนมีสติ เขาฟังออกชัดเจน พูดถึงเรื่องอโหสิกรรม มันก็เป็นเรื่องจริงนะ ถูก ตัวเองเป็นเปรตเดินดิน ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ คุณพวย เพราะคุณชอบ หากินกับวัด ความเชื่อ โกหก ตอแหล สร้างภาพไปวันๆ ปีใหม่แล้ว แต่ยังพูดจาไม่สังสรรค์ เหมือนเดิม ถ้าเป็นนิสัย คงพอเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเป็นสันดาน คงเปลี่ยนยากครับ ป้ายานบานตะไทย ยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ตาชาญออกมาบ่น ทำนองน้อยใจ ที่นายนิ่ม จัดงานทำบุญเลี้ยงพระ และผูกแขนทีมงาน พ้นหน้าที่ ยกทีม ที่บ้าน ไร่ภูหลวง แต่ไม่ชวนตนและลูกเขย ลูกสาวคนโต อันที่จริงพลแตนรู้อยู่แล้วว่าจะมีงานวันนี้ แต่ที่ไม่ไปร่วมงาน น่าจะเป็นเพราะงานนี้เป็นงานของชาวบ้านกับทีมงานผู้ใหญ่ชุดพ้นตำแหน่ง แต่ถ้าพลแตนไปร่วมงานจะกร่อย เพราะสองผัวเมียเป็นตัวแบ่งฝ่ายชาวบ้าน ถ้าไปงานคงจะมีอาการเจือนกันหลายคน น่าเห็นใจพลแตน เคยเป็น ขี้ให้แมลงวันหัวเขียวตอมอยู่แถวลานงูเก่งกอง เป็นขี้ก้อนเด่น ที่ใครๆต้องยอมยกให้ แต่วันนี้เขาสองคน กลายเป็นที่รังเกียจของชาวบ้าน ถูกมองว่า เป็นผู้นำความแตกแยกมาสู่หมู่บ้าน เป็นผู้นำยูทูบเบอร์ ที่ทำความเดือดร้อนรำคาญ มาให้ชาวกกอก จะเห็นได้ว่ามียูทูบเบอร์ของพลแตนไปร่วมงานบ้าง แต่เป็นพวกสายกลางๆ ส่วนสายฟาดสายร้องเรียนชาวบ้าน ต้องเก็บตัว ไม่กล้าไปร่วมงาน ยกเว้นย่าอาชิคำใส และเบ้นกกอก ที่อาศัย สภาพคนพื้นบ้าน ไปร่วมงาน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า พัวใหญ่ในรอบบ้าน แต่ชาวบ้านที่แท้จริง ไม่เอามัน ตาแก่นี่เริ่มเยอะนะ ถ้าตาชาญยังเป็นคนเดิม ที่อยู่บ้านยายสมควร คิดว่าเขาคงเชิญ ไปนั่งเป็นผู้เฒ่าที่น่าเคารพแต่นี่เป็นนิวชาญเขาเลยต้อง โนโนโน เขาไม่เชิญเพราะชาญทำตัวไม่เหมาะสม ก็ตามสภาพใครจะเชิญไป ทำให้งาน เก่า เกิดอัปมงคล เหมือนว่าจะไม่ได้คะแนนจากอดีตผู้ใหญ่นิ่มแน่ๆนะพวย สองผัวเมีย ไม่ติดคุกตาชาญคงจะไม่กลับมา เป็นผู้เป็นคน อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ